โอ้
ใหญ่บ่
โหใหญ่
อู้
อุ้ย
อู้ว้าว
ของเลย
นี่
อู้ตัวแม่
อุ้ย
เหยียบกบพอดีเลย
<laughs>
นี่
เออเฉยหมาน
อู้
หมานเฉยหมานเฉยพอกบแล้วจ้ะ
ขับได้ คน ไงเลยนี่ไงเลยใจต้อง
ไงบ่อ้าย อู้ใหญ่ๆเพิ่นว่าไปเบิ่งใกล้ๆโอ้ยฝนตกน้ำท่วมโอ้ย ไผ
นี่ไก่ต้องนี่
นี่นะ
ไก่ต้อง
ไหนเบิ่ง
นี่
อู้
นี่โอ้ยตกใจเลย
ยเอาแม่เร็วๆ
อุ้ยอุ้ยกระพุดกระพุดโอ้โหใหญ่แห้ง
นั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อู้
โอ้ ฝนแหลกฝนแหลก
โอ้ บ่แรงบ่ฝนก็บ่สำบายเด้อค่ะ
ฝนกับไข่เนาะ
<laughs> เอ้า
โอ้ตัวอย่างไง้
โอ ตัวยังบักใหญ่แล้วเพิ่นอยู่ใต้ท้อง
ไก่ต้อง โอ้กบของเต็มเลย
โอ้ ก็แหลกแหกหมาน
โอ้ กบเผาเลยตัวแหลก
น้ำหลายแห้งหน่อยเนาะผู้ตัวหนึ่งผู้
เดี๋ยวตัวหนึ่งนั่นดิเดี๋ยวมันจะตาย
เออนี่ตัวหนึ่ง
หลายตัวน้ำหลายแห้ง
น้ำหลายฝนตก รอบนี้น้ำท่วมเลย ท่วมจนเอาหยังบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
<coughs> แม่น
โอ้
อุ้ยเสียงกบ
หารอเอาเพิ่นตัวเพิ่นขึ้นฟัง
ขึ้นโคก
ตัวแม่ดอกนี่หน่อยเนาะ
ตัวแม่
ไปยังหาตัวแม่
โอ้ตัวใหญ่เลย
ไป
เราไปเรื่อยๆก่อน
เกือบบ่ได้
เกือบบ่ได้เกือบจับ
<laughs> ฝนตกรอนี่น้ำท่วมขนาด เฮ้อ เพื่อนขาแข็งเลย กบของเพื่อนเลย น้ำร้ายเอาบ่ได้ แค่เอาเนาะกบใหม่เพิ่น
น้ำมันหลายโพด
เห็นบ่บานนี่น้ำหลายๆบัดนี้
เห็นดอก
สองสามโตไปแหละ โอ้แล้วก็แม่นใบอันต่อฟางเขานำนี่
กดตัวหนึ่งกดตัวหนึ่งหมดแล้วเห็นบ่
เปลืองนะ โอ้โหพ่อ
หลายโพด
โอ้กบหลายอยู่เอาบ่ได้เลย น้ำหลายแฮง พอแล้ว โอ้ หลายโตคักบ่ได้กบ เอากูมาว่าสัตว์ก็บ่ได้ หญ้าหลายโพดอัน ต้นเขา เห็นแล้วบ่
โอ้ นี่หายากแน่นี่
โอ้คุณมีแต่นี่เด้อค่ะนี่เห็นแล้วนี่เอาเลย นั่นมันจะรุ่นนี่ละหลายหน่อยเนาะ
รุ่นนี้หลายแห้ง
โอ้โห
เต็มไปเบิด เอายาก
เอายากมุด มุดดุดดุดดุดน้ำเสียจ่อยดุดดุดเฟืองเสียจ่อย
ผมก็เห็นไม่น้อยเลย เต็มเลยกบ
ปลาเต็มเลย
ปลาขึ้นที่วัดเลยดิ
ฮะ
อ๋อ
โอ้ยมันสูงยั่ง ปี๊ด
จริง
ไปเบิดเลยที่นี่
ๆที่เบิดเหลือแต่ปลาเข็ง
นั่น โอ้พูดปลาเข็งปลาเข็งเข็งไงเข็งไงนั่นนั่นนั่น
เข็งขึ้นมาเต็มเลย
ไปแล้วลงไปคืน
ที่ตรงนี้
มันตัวไหน
คืนไปหมดว่า
โอ้โห
ถามไปหุ่นหมดแล้วว่า
บ่เหลือ เมื่อวานเอ้าอื่น ไปเบิดป่า
เบิดแล้ว
ยังอ่ะเสียงยัง เสียงคือปลาแหลน อุ้ยน้ำ
เยี่ยมเต็มหัว
น้ำไหลลงมาคลองสาเด้อจ้ะพวกเนี้ย ให้สานี่น้ำบ่มีเลยเด้อค่ะนี่ เอ็มปลอ โอ้ มาฝนตกแห้งดีมื้อนี้ โอ้ โคตรโผ ไห อู้ เอา อู้
โอ้ยกุบเลยนะ
<laughs> มาอีกแล้ว แต่คันใดอันนี้เป็นโหลเลยตามสิใดสิใดเนาะ
งานเลย งานหลายๆเนาะ
โอ้ <laughs> เอายาก น้ำมันท่วมน้ำท่วม
ตกดีเลยตกเป็นน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมทง มาลุ้นกันต่อค่ะ แค่นี้ละบ่อย ไหน ไงบ่
ไม่เป็นไงก็ไหน
เออ เอาเลย เอาเลยสิโดด
อืม อืม
แต่รุ่นนี้ละหลาย <laughs> รุ่น
หลายแห้งรุ่นนี้
ตัวแม่เด้นั่น
ก็เถอะ
ก็ถึกบ่
เกี่ยงเลย
สิแจ้งแล้ว ตกบ่หยุดบ่เทื่อก็ฟ้าฮ้องฟ้าหายแห้งแต่ก็เลยบ่ได้พากันออกมา
อึ้งบ่ได้เอาเลยเต็มเลย
อ๋อ แม่นออกมาตี 2โอ้ควาย ออกมาตี 3มาหน่อยเนาะ
สาม
นี่ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะ เห็นหลายอยู่กบแต่คันเพิ่นแคะแม้มันมุดน้ำเลยจ้ะ เสียเบิด กบหลายแห้ง น้ำมันหลายแห้ง ลุ้นนำคนเสดินต่อค่ะ เห็นอยู่บ่ พออีกแล้ว เอาได้บ่
น้ำลาย เนี่ยเลย
คุบ
นี่
ได้เรียบร้อย
นี่
เออ แล้วพอดีป่นเลยหน่อยเนาะ
แม่น
ดกพลอยๆ เลยนี่ อ๋อ
เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้
เออ เออ พูนโดดไปจ่อย ว้า ดื้ออีหลีนี่ รุ่นนี้นี่
น้ำมันหลายขึ้น
เออ พออีกแล้ว พอตลอดละ แต่เอา
เอาไปบ่
เอาเลยบ่ จอบ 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 จอบ
บิดหญ้าเลยนะ มันกำลังน้อยๆ อยู่
เออ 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 นั่นดิ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่
เห็นบ่
เห็น เห็น อุ้ย ใหญ่เติบบ่อย
นี่
โอ้ ใหญ่เติบ รุ่น รุ่นพอดี ใหญ่เติบซ้ำนี่
ปูนตัวหนึ่ง โอ้ อะไรวะ
มันบ่ทันเข้าคู่เลยเนาะ
ปูนตัวหนึ่ง หลายครับ เดี๋ยวหาเอาตัวใดที่พอได้นะ
เอาน้ำตื้นๆ เนาะ
นะ
มันก็ได้
ไปออมเลย
โอ้ เกินแล้ว โลหนึ่งแล้วนะ
เออ โอ้ย เสียงกบฮ้อง
เป็นเพื่อนๆ เลย
ฝนใหม่เนาะ
ฝนใหม่ ใหม่ก็มาถ่วมเลย
ฝนตัวนี้
บ่ เบิ่งติละ เฟืองหลายขนาด เห็นกบ ทั้งเฟืองทั้งหนังหกอยู่
อีกแล้ว โอ้ย นั่น
โอ้ย นั่น นั่น นี่ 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 ปุ๊บ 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 นั่น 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 เสร็จ เรียบร้อย นั่น
เออ นะ โอ้ย
โอ้ ถืออยู่ในมือเองกบ พอปน พอปน
เอาได้หลายแฮงเลย
<laughs> มีแต่รุ่นพอปน ไว้นี่ได้ตัวแม่ตัวหนึ่งหน่อยเนาะ
ตัวแม่ตัวหนึ่ง
อ๋อ โอ้ย ของเต็มอยู่ค่ะ หมาน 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 เอา ลุยต่อตัวใหม่บาดนี้ เอา เห็นแล้ววะ มุดอีกแล้ว โอ้โห ใส่บ่เนาะบาดนี้เนาะ
เครื่องหลายเนาะ
หึ
เครื่องหลาย
มุดไปทางใดบ่
เดี๋ยวขึ้นก่อน
เดี๋ยวค่อยจะเปิดไฟแฮงก่อน มืดตา
เครื่องหลาย เออ เครื่องหลายโพด
เหยียบเอาเบิ่ง เพื่อถือ
เออ ไม่เห็นเลย เครื่องหลายโพด น้อยๆ นี่
มาผีบ่
ก็จะขึ้นเนาะ นี่ ตัวนี้ นี่มาแล้ว
อย่าลงหม่องเด้อ เขาว่า
หมดสองตัวแล้วยังเหลืออยู่
เห็นอีกแล้วบ่พุ่นว่าให้เบิ่ง
มันเป็นโคก
ขึ้นโคกบ่ซะพี่เออคืออยู่หันขึ้นโคก
ใจเติบอยู่
ไห
นี่ ที่
เออนี่ดี นี่ดีจ้ะนี่ ขึ้นโคก
มับ
นั่นจั่งซี้คืออยู่ขึ้นโคกแบบนี้เนาะ
เป็นโคก เติบ
มาอยู่ในน้ำงมบ่เช่นว่าก็บ่พอ
โอ้โหผมของเต็ม
พกน้ำแน่ละน้อยเนาะ
ก็เพื่ออะไร
พกเครื่องหลาย เอาเลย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 เลยผมไปแล้ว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  เอาเลยเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่นี่นั่นนั่นนั่นเอาเลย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 
โอ้ ตัวใหญ่เลย
เลยเลยเลยเอานี่นี่นี่มันเสียนี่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 
เฮ้ย
นั่นเขานี่เขานี่นี่อันนี้นี่ นี่พี่พี่มาพี่เราอุ้ย
ฮะ
พี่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 บงขาคอยพุ่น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 นี่นี่นี่ตายอยู่นั่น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 
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาดีๆเถอะวะ เอานั่งนิ่งนิ่งก่อนไปหยัง
อัพนี่
เออนั่นเออ
เออ
วาย
ตกไง กว่าจะเอาได้เนาะ
เออจังสี่ติเนาะเพิ่นลงไปในน้ำเพิ่นก็แล่นจังสี่ติ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ลอยอยู่ในน้ำไปเรื่อยๆเอาตีนยันไปเรื่อยๆโอ้ยเฉพาะแต่บ่ได้แล้วเนาะ มันก็ว่าแต่สิอยู่แต่หม้องเก่าบ่แม่นซะแล้ว
แต่บ่ช่วยกันหาเนี่ยบ่เห็น
บ่เห็นแล้ว
มีตัวหนึ่งเลย
ไป ลุยต่อ อีกแล้วบ่พ้นว่าตามไปดูหมานบ่ล่ะตัวนี้สิได้นำกันบ่ <laughs> สิได้บ่ลุ้นนำกันจ้ะ แง้มมาแต่ไกลๆเลย เห็นหลังบ่
ไปแล้วนะ
นี่ เปิดว่าอีก
ไปแล้วนะ
หาซอยนะ
หานี้นะ
เปิดไฟแห้งเถอะวะ
บ่ ยึดเพื่องนะ
งมสิล่ะ
เอ๊ะ
นั่นนั่นนั่นอิหยังเออนั่นแหละเออก็เห็นยุบยุบยุบอยู่นะ
นี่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 ได้แล้ว นี่
นั่น
อ่า
อ่ะโหสูตรแล้วเว้ย ยางใส่ยางใส่เลยเงียงใส่กันเอา มานเรื่อยๆมานเรื่อยๆนี่ว่าทันแจ้งอีกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ตอนนี้เอาไปได้แล้ว
จากไหน ตี 5:13แล้ว
ที่ห้า
ตี 5:13 นาที
โอ้ยว่าสิไปลงป่านำเด้อดีนะ
มื้อนี้
เออมัน
สิมื้ออื่นจั่งใด ลงป่าอยู่ไสล่ะ
พอกันอยู่บ้านดงถาวรเด้อพี่น้อง
ลงเขาหัว
ดงถาวร สำรองเท้า
ก็ไปที่ใดนี่ที่หาแล้วไป โอ้ยเลี้ยว ไงบาย ขึ้นโคกบ่
โคก
โอ้คืออยู่ขึ้นโคก ไงล่ะ อู้เอาเร็วเห็นนี่เห็นนี่นี่
นี่ ไปใช้ดอกขึ้นโคก
โอ้อย่า สิดูดเอาเลย
นี่ ตัวนี้
พอดีพองามสำคัญเบิด <laughs> รุ่นนี้หลายๆแห้ง เจ้าคู่กับปูหนึ่ง เมื่อย แต่ตัวหนึ่ง
ปูกำลังเปิดหูแซวเลย
ปูเฮ็ดหูเต็มเลย
ฝนตกใหม่กับปูกำลังออก
แม่น นี่ โจกหูปูมา
นี่
โอ้
จับไปจับมา
มันคือกันล่ะ
หานคือเก่า
เช้านี้มีเมนูอะไรดี ป่นปลาทูเค็ม <laughs> เด็กกบป่นปลาทูเค็ม
กบนาผัดกะเพรา
ผัดเผ็ด กบนาปะ ลุยค่ะ เอาไปออก
มีหยาอยู่
ไหนอุ้ยดิเอาเลย
นี่
อู้สวย
เป็นไงอยู่
จะหลุนงามๆตัวนั้นก็ซ้ำนี่แหละ
นั่นบ่เห็น
อยู่บนนี้เอง ม้วนมือเดียวเนาะไปเบิ่งตัวนั้นหลุนตัวนั้น
ทำได้บ่ล่ะ ไม่น้อยนะ
เพื่อนก็หลาย จื้อมองได้บ่ ดูไปเรื่อยๆสิ
หลาย เสียใจ เครื่องหลายโพด เสียใจ
ตัวไหม มองเต็มอยู่ พูดตัวหนึ่ง พูดตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตามเสียงกบห้อง ห้องเต็มอยู่ เอาอะไรอะ เอาไม่ได้เลย เพราะว่าหญ้ารกมาก เฟืองก็รก น้ำก็เยอะที อดเลย
หลายแห้งกบเนาะ
อุ้ยหลายอีหลีเฮาว่าแต่บ่มีกบบ้านเฮาไปหากบไงแต่อื่นจ้ะว่ะ กบอยู่เลาะดังอีก กบหน่อย เพิ่นกระจัดกระจายเนาะจักว่ากระทงใหญ่หน่อยเนาะ ทงใหญ่
มาใส่กบ
โอ้
กบก็มีกบ
ฟ้าก็สิแจ้งแล้วตีหากว่าแล้วหาตีหาเครื่องแล้ว ก็สิได้เมื่อแล้ว ให้พอกินอยู่ ห้องเต็มอยู่เอาบ่ได้ โคกโพด <laughs> บ่ได้ไปตอนได้เลย
คิดถ่ายเนาะสิกลับแล้ว
ได้เซยโอ้ก็เห็นพุ่นเนี่ย ไอ้ ปลาใหญ่ๆอยู่พูนผู้แนมไปเห็น ว่ามันกบพูน
สิหากลับไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน ตายอยู่
หลายอยู่เป็นโลคนละ
จับถึงหัวแรงได้หลายแล้ว
เพิ่น
ฝ่าจับที่3แล้ว
ฝ่าหายโพดเนาะ
ฝนตกอุ้ยฝ่าลงแห้ง
บ่ไหวอันตรายอย่าง ถ่ายก็ถ่ายคลิปบ่ได้นำเนาะ
ถ่ายยาก
ถ่ายยากอันตรายก็เลย
ฝ่าย่ำเหมือนอันตราย
ออกมาตี 3แล้ว มา โอ้ได้กินอยู่ค่ะนี่
ฝนตกก็ประมาณ สักทุ่มเที่ยงคืนเนาะ
แม่นประมาณบ่5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ตกค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแห้ง ดึกๆตี 1เที่ยงคืนเที่ยงคืนตี 1นี่แหละ นู่นนะฟ้าแจ้งแล้วค่ะ ไปหาไปเรื่อยเมื่อบาท
เดี๋ยวนี้พาไปเรื่อยนะ
ไป เบียร์ค่ะ <laughs> แจ้งแล้วน้ำท่วมทงเลยพี่น้องจ้ะ เอาไปเรื่อยๆอุ้ยกบระเบิดระ
โอ้โห
โอ้ยกบเต็มเริ่มงานนี่บัดนี้นี่ไหเขาคู่ไหโอ้เขาคู่เขาคู่ ยังไงยังไงยังไง อันนี้เป็นคู่นะจ๊ะ เป็นคู่ หน้าฮุดแล้ว โอ้ยขี้ไถค่ะคืออ่ะแต่บนโอ้ยลมติดลมจ้ะ ติดลม ไห เอาเร็วๆเอาเร็วๆ ใหญ่บ่
ใหญ่
อู้
อุ้ย
อู้ว้าว นี่บังคักๆก่อนเงียบๆเด้อ ให้ล่ะไฟคือแจงๆแห้งแท้ กลมๆลงกลมๆนั่นล่ะ
โอ้ย
มันคนที่แจ้งแล้วเด้อนี่
แจ้งแล้วนี่ฟ้าแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วฟ้าก็เห็นแล้วจ้ะนะแนมเห็นแล้ว โอ้ เอาคู่เนาะ
กูเสยกูเสย
เสย
กูเสยแมวไงเลย เอ้ย
เพิ่มจำนวนขึ้น
เป็นไดล่ะ
อายาจือบ่ ไปลุยต่อ หาไปเฮือนเรื่อยๆ ขอบคุณไปแล้ว มีกบขบคู่ ฝากระแจงละเอาหลุนน้ำกันค่ะ นี่อันนี้คู่ที่สอง คู่หนึ่งได้แล้วคู่หนึ่ง อันก็กระเพือบนี่ก็กระเพือบ สองคู่เลยว่าสั่น ให้ได้เสียเอาได้ให้เดินลงไปบ่ได้เดินน้ำเลิกแห้งจ้ะคุณอยากน้ำท่วม เอาคู่ใดที่ง่ายที่สุดนะแหม่ เป็นไง ท่วมขาบ่พอแล้วนะใส่บูท ก่อนนะอุ้ย น้ำพี่น้องจ้านี่ไงน้ำท่วมหมดนี่นะ เอาตัวพุ่น เอาตัวพุ่นละ เอาตัวพุ่นละ ตัวพุ่นละ เอาตัวพุ่นละ คู่ใหญ่ แนมไกลเด้อค่ะ แนมบ่เห็นดอก เอาแจ้งอยู่ไกลนะ พุ่นละ เพิ่นย่างไปใส่กบละ ฟ้าก็แจ้ง ยังฮ้องดีๆ อยู่ กบก็ได้ จอบไปเลยนะ อุ้ย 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 ไปข้างนอก อุ้ย ไปโจ้ย โดดจุ่มเลย เดี๋ยว มันเอาไปเป็นคู่แล้วบ่อ้าย น้ำมันหลายแฮง ตัวแม่ใหญ่แฮง ถ้าตัวเถิกโดดเลย เสียจ่อย บ่ได้ซ้ำ อยู่บักไกลๆ เลี้ยวบ่พ้นพ้อกบเขาคู่อีกแล้วจ้ะ ห้องนึงเอาบ่ได้ เบิ่งติละน้ำ ห้องนึงเอาบ่ได้ อันนี้ก็น้ำหลายอีกแล้ว เอาได้บ่น้องนี่เนาะ เห็นโตบ่ล่ะ ฮะ อาเกย อยู่นั่นละ เอาดีๆ ซอยหาก่อน
อุ้ย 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 เฮ้ย จับบ่อยู่
นี่ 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 นี่อยู่บ่ข้างนี่เอง นี่ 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 พุ่น พุ่น บ่ข้างมือเจ้าเอง มาได้มาฮอดพี้ได๋
จับบ่อยู่ นี่ดิ
โอ้ย
นั่นไง
โอ้ย จะสิไปฮอดไส
ได้ อุ้ย นั่น นั่น
นั่น นั่น นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
เอ้า
จับบ่อยู่แล้ว นี่ไงล่ะคุณ
ฮอดพุ่นแล้วบ่ พุ่นน้ำเพื่อนไปฮอดพุ่น พุ่น พุ่น
โอ้ คู่ไงเลย
ได้สิเห็น โอ้ย
เป็นหยังบ่
บ่เอาหูมา
เป็นฝุ่น หนังมันสี
อ้ายสิเห็นแม่บ่เห็นฮอดตัวกบคุณหมด
เนี่ยคุณเนาะ โอ้โหไงเลย ไอ้จ้อย
เสียจ่อย
เหยียบกบเหยียบกบ
อ้าวเหยียบกบเหยียบกบ
อู้ตัวแม่
อุ้ย
เหยียบกบพอดีเลย
<laughs>
นี่
เอ
อู้หู
อเฉยหมาน
อู้
หมานเฉยหมานเฉย
ครับที่ไทย เสียงก็บ่มี
โอ้ <laughs> เสียงบ่มีเป็นบ่สำบายบ่ฝนบ่สำบายโอ้
อู้ หู ตัวใหญ่แห้ง
เออ
ข้าที่ใดเหยียบกบพอดี
เอา
โอ้
<laughs> เสียงหมอลำไปลองหมอลำมาได้มาโอ้บ่มีเสียง
บ่สบายพี่น้อง้สุดยอดแล้ว
เอ ย
ตั้งแต่เก็บเห็ดนี่ โอ้หมานเฉย โอ้มันเหยียบเอาเนาะ
งมบ่ได้
ใหญ่แห้งเลย
ใหญ่อีหลีแหล้วให้เบิ่งเนาะ นี่ นี่นี่ค่ะ
เดี๋ยวเลย
ใหญ่กว่าหมู่แล้วตัวนี้นี่
ปิดท้ายรายการอุ้ยไข่ออก
อือไข่ออก
ปิดท้ายรายการ
รุ่นนึงก็จังซ้ำนี่เอง
ไงตัวนั้นก็ไง
เอาบ่ได้
น้ำลายแห้ง
เออ
เครื่องคาเลย
ไปหมาน
โอ้ยไปเล่นไปเล่นกินเลย
เดี๋ยวนี้เด้น้ำพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่น้ำท่วมบ้านแล้วนี่
แจ้งแล้ว
น้ำท่วมทุ่ง
พูดครบยังนางแซวอยู่
พูด ห้องแซวอยู่พู้นกบก็ได้ เพิ่นตกอันแห้งๆพอกบออกนี่ดึกเนาะดึกเติบละตีสองละตีหนึ่งตีสองละจ้ะ
ออกไปง่ายเยอะ
แม่นโอ้ยออกก็ง่าย จักหน่อยก็ไปเคี้ยวน้ำเฟืองละบัดนี้ ไปหมานแล้วหมานเสย <laughs> เอ้ย
ไม่หยุดนี้เด้อ โอ้ เหยียบเฉย
หมานเสย ก็ปูที่บัดนี้
จากเบิดความหวังว่าสิบ่ได้ละเหยียบเอาจ่อย
ออก <laughs> ไปเมื่อบานเฮา เอาเมื่อบานเลยเนาะค่ะเนาะ
เอา แม่นแม่นอยู่ได้ยนมาเฮาเนาะ
หมอปิดหมอแบตไอก่อน
นี่น้อง เป็นก็ได้ยอดมานมื้อนี้ ครบใหญ่ๆเลย จอด
แจ้งจังปางแล้ว
แจ้งแล้ว
แจ้งคาตาเลย
อุ้ยโคโลเลย
อุ้ยแบบหมานเด้อค่ะน่ะนะปาด
ไป
ไปกลับบ้านค่ะ
เข้าบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเสียงพระเอกแห้งเนาะเสียงเนาะ เสียงหล่อเสียงเอ็กเคอร์
มันเป็นพระเอกครับผม
<laughs> ไปกลับบ้านค่ะ ชุ่มชื่นแล้วมันมีหญ้าให้งัวให้ควายแล้วบัดนี้
ว้าว
ตัวโอ้ยลอยแซวเลยบาดนี้ <laughs> เจ้าสังกะสีเฮาบ่เพิ่งเนาะ นี่ ดีนะหลังคาไม่หายเมื่อคืน ทั้งลมทั้งฟ้าทั้งฝน เอ้ย เอาว่าซั่น ย้านก็ย้าน นอนก็บ่หลับ แดงคาตาเลย ซื้อของซื้อยางแล้วบัดนี้ เข้าบ้านแล้ว